โอเคครับ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านครับ วันอาทิตย์นะครับ อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ วันอาทิตย์อย่าลืมนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ อำเภอกมลาไสยนะครับ ว้าย ตัดหน้ากันยังไงเนี่ย สวัสดีสองท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม โอ้ สวัสดีสี่ท่านครับผม เป็นยังไงครับ ฟ้าหลังฝน ย่อมจะตกอีกเสมอ ฟ้ามืดอึมครึม อากาศดีครับ สวัสดีห้าท่านครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะครับ ดันครับดันให้มันทะลุ100คนก่อนครับ โอ้โหทางสกล มืดอึมครึม โอ้ปักทรงใส่เนาะ โอ้ทะเลด่วน EMS ว่าซั่น โอ้สวัสดี7ท่านครับสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม วันนี้ผ่านสลุยเลยบ่ได้ติดไฟแดง ศุกร์แห่งชาติขอให้เป็นวันดีๆของทุกคนครับ ฮัลโหล สวัสดี5ท่านครับกินข้าวกันไปเนาะครับโอ้ยฝนตก ฝนตกฝน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ Say hi สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ยิ้มแบบ
อะไร
โอ้ยฝรั่ง
เนี่ยเขาด่ากันเบิ่งกันนะ ครับ
มีเหรียญ10ให้
หืม
ได้ไหมสองเหรียญ
อะไร
เหรียญ10
10
เหรียญ
พอไหมวะ
พอไหม
ทำไมต้องเป็นเหรียญ10
เหรียญเดียวก็ลองแค่
เอาไปก็ได้จ้ะเดี๋ยว ไม่ได้เอาเหรียญมาเลยมันเนี่ย
โอ้โหต้องอะไรอยู่
เงินทอนเดี๋ยว เอาเหรียญ5ด้วยได้ไหม
ยังคืองาเบียนอยู่
เดี๋ยวขอเงิน
แยกตีบตี
ไป บอไปซักผ้า
ก็จะไปซักผ้า เอาไปรวด
มาสแกน
บ่เอาไปรวด10 บาทหนึง
เออเออ
เอา10 บาทไม่ใช่บ่
เอา10เหรียญ
อันนี้ไม่เอาบ่เหรียญ5
ไม่เอา มันได้แค่เหรียญ10เหรียญเดียว
เหรอมีเหรียญ10เหรียญเดียวนะ
โอเคขอบคุณค่ะ
หมดแล้วปกติเป็นแพ็คอยนนะอาทิตย์ก่อนจนนักทุงหุ่น
เอาข่อยที่ซักผ้าข่อยเหลืออยู่เหรียญเดียวไปลองสิไปหาเหรียญข้างในก่อน
ปกติอยู่บ้านเยอะอยู่ไง
ทำหยอดเหรียญบ่
ใช่ครับ
ได้ซ่อมเครื่องบ่อยไหมโยก
ไม่เลยพี่
ซ่อมไม่บ่อย
ไม่ได้ซ่อมเลย
อ๋อ
พังก็คือเจ๊งไปเลยเนี่ย <laughs> มันไม่ค่อยเป็นไรไหม
บอกพี่อะเจอแต่คนมาก่อสร้างแบบสร้างถนนสร้างอะไรเนี่ย
อืม อ๋อ
เอาตะปูใส่กางเกงอ่ะ
โอ้ยเจ๊งอย่างนั้นนะถังไม่แตกหมดว่ะ ผมมีแต่เด็กน้อย
เออเด็กน้อยมันไม่เป็นไร
ตะกร้าก็มีแต่น้อยๆหนึ่งผมเอาทีละ20 บาท
เออ
เท่านั้นแหละ
พี่จะเจอแต่แบบนั้นแบบ
โอ้ยเจ๊งอย่างนั้นที่เจ๊เล้งลง
เจ็บปวดเลย
พังเพิ่งพังเปิดมา5 ปีเพิ่งตายไปเครื่องเดียวเองอะ
อืม อยู่หอพักบ่อหรืออยู่ไหน
ใช่หอพักบ้านผมมีหอพักด้วยไง
สบายเลย
ก็สบายด้วย
ไม่ต้อง คิด กังวลว่าเด็กมันจะเอาอะไรมาใส่เนาะ
กังวลอย่างเดียวอย่ายัดผ้าห่มก็พอ <laughs> ติดป้ายมาไกลเลยเหรอ โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ